รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับ สัปดาห์นี้ในช่วงแรกเราจะสนทนากันถึงเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยนะครับซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกเลยนะครับไม่ว่าในเรื่องของดอกเบี้ยเงินเฟ้อราคาน้ำมันแพงค่าเงินบาทค่าเงินสกุลดอลลาร์คริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์มันถดถอยกันไปหมดเลยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นที่เราจะต้องสนทนากับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐศาสตร์และก็รัฐศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศนะครับก็คงจะต้องถามท่านว่าทำไมถึงสภาวะเศรษฐกิจวันดีคืนดีประมาณสัก1เดือนกว่าๆมันถดถอยกันทั่วทั้งโลกราคาน้ำมันก็แพงกันมาน่าจะเกิดจากโควิด -19 2 ปีครึ่งกับ3 ปีแล้วก็รัสเซียบุกยูเครนแต่มันมีอะไรที่มันสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเปล่าอย่างไรนะครับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์สมชายครับเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ครับวันดีคืนดีมันอยู่ดีๆมันก็เรียกว่า ในเรื่องของเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ส่อเค้ากันมาแล้วแล้วก็คริปโตเคอเรนซีสัก 2-3 สัปดาห์ขึ้นมามันก็ยังพุ่งอยู่ดีๆแต่วันดีคืนดีเนี่ยมันก็ดิ่งเหวกันมาเลยเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนถามอาจารย์ว่ามันอาจารย์ช่วยเล่าที่มาที่ไปเนี่ยวันนี้คงจะยาวสักนิดหนึ่งประมาณสัก 18-20 นาทีเนี่ยอาจารย์เล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากโควิด -19 หรือมันเกิดจากในเรื่องของกองทุน hedge fund หรือกองทุนโจรสลัดมันเล่นอะไรกันอยู่ครับในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจทั้งเงินเฟ้อทั้งธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะขึ้นดอกเบี้ย 0.50% แต่ก็ขึ้นไป 0.75% เนี่ยหรือมันเล่นแร่แปรธาตุอะไรกันครับที่ Wall Street หรือว่ามันเกิดจากรัสเซียกับยูเครนหรือเศรษฐกิจมันแย่ย่ำแย่จริงๆครับอาจารย์ครับ
ครับคือจะเล่าให้อาจารย์นะซึ่งอาจารย์ก็รู้อยู่แล้วเพียงแต่ให้ทางด้านประชาชนนะครับได้ทราบ จริงๆเรื่องเงินเฟ้อซึ่งเป็นเรื่องที่ขึ้นมาแรงมากเนี่ย มันมีสาเหตุนี่อย่างที่อาจารย์เล่าเนี่ยหลายเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของโควิด
ครับ
นะครับโควิดเนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่จะทำให้เกิดเงินเฟ้อเพราะอะไรครับโควิดนะเอาง่ายๆแล้วกันตัวโควิดเนี่ยทำให้ประเทศสองกลุ่มนะ ต้องดำเนินมาตรการการคลังและทางการเงินนะครับในลักษณะที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อได้
ครับ
เช่นยกตัวอย่างอเมริกานะครับ
อืม
ในแง่กับทางด้านสหภาพยุโรปทางการเงินก็คืออะไรครับมีการปั๊มเงินเข้าสู่ระบบเขาเรียก QE
อืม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 
นะครับ ในตลอด 2ปีกว่าที่ผ่านมาในอัตรา 120,000 ต่อเดือนของอเมริกาของสหภาพยุโรปเนี่ย 80,000 อาจารย์ลองวาดภาพนี้
ครับ
กับวันที่2นะครับดอกเบี้ยในต่ำสหรัฐอเมริกาเนี่ย0ถึง 0.25% ของยุโรปเนี่ยดอกเบี้ยติดลบนะอาจารย์ 0.5 เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นนโยบายทางการเงิน
ครับครับ อืม
แต่ว่านโยบายทางการคลังนั้นนะครับจริงๆมันเริ่มตั้งแต่สมัยของทรัมป์เพราะว่าตัวโควิดเกิดขึ้นในปลายสมัยทรัมป์แต่เอาของไบเดนก็เป็นหลักแล้วกันไบเดนเข้ามาปั๊บเนี่ยเดือนมีนาคมได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเขาเรียกว่า American Rescue Plan เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในการช่วยเหลือเรื่องโควิดเนี่ย
อืม
1.9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นเงินเศรษฐกิจปีที่แล้วมันเริ่มฟื้นแล้วนะอาจารย์จำได้
10.9 ล้านล้านเหรียญ อา
พอเริ่มฟื้นปั๊บกระตุ้นแรงพอกระตุ้นขึ้นมาตูมปั๊บอดีตรัฐมนตรีคลังของอเมริกาเองซึ่งเป็นดีโมแครตนะ
ครับ
นายลารีซัมเมอร์เนี่ยถึงกับบอกว่าเฮ้ยเงินเฟ้อกระฉูดแน่นอนเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าที่มันเงินเฟ้อกระฉูดเพราะว่าเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นนะครับแต่คุณกระตุ้นด้วยตรงนี้มหาศาลเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นตัวเพราะฉะนั้นในกรณีเงินเฟ้อส่วนนี้ก็ได้มาจากเรื่องของเขาเรียกว่าทางด้านของอุปสงค์เราเรียกภาษาอังกฤษว่า demand pull นะครับแต่ตัวนี้จะไม่ร้ายแรงถึงขนาดนั้นถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของสงครามยูเครนครับอาจารย์
ใช่ อาจารย์ช้าๆนิดหนึ่งอาจารย์เงินเฟ้ออเมริกาขณะนี้มันตกอยู่ที่
ครับ
8.9 หรือ 9% ครับเงินเฟ้อ
8.6 ครับหลังสุด 8.6
8.6%
ใช่ครับสูงสุดในรอบ 40 ปีครับอาจารย์
รอบ 40 ปีเลยอืม
นะครับ ครับสหภาพยุโรปก็อยู่ในระหว่าง 7-9% โดยเฉลี่ย
โอ
สูงสุดตั้งแต่มีเงินสกุลยูโร
้
1,000 ปีตั้งแต่ 1999 อาจารย์
ครับผม
เพราะฉะนั้นอันแรกก็คือสาเหตุมาจากเรื่องของนโยบายทางการคลังกับการเงิน
อา
มากับโควิดแต่ตัวที่มันพุ่งกระฉูดจะมาจากสงครามยูเครนครับอาจารย์
เออ
นะครับสงครามตัวนี้มันไปสร้างข้อแรกเลยทำให้เกิดเรื่องของการมีการ
ครับ
เล่นงานทางด้านของ พลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับครับ ครับ
แก๊สทางด้านอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นในกรณีพอเกิดสงครามปั๊บเนี่ยนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็ทำให้อะไรครับราคาพลังงานเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าจะมีการ
อืม
sanction แต่ตัวที่มันพุ่งกระฉูดที่อาจารย์ตะกี้ตั้งคำถามเอ๊ะเดือนกว่า2เดือนถึงกระฉูดจริงๆมันพุ่งกระฉูดครั้งที่2ครั้งแรกเมื่อประมาณสักตอนที่เกิดสงครามใหม่ๆกับที่ครั้งที่2นี่เกิดจากอย่างนี้เพราะว่าวันที่30เดือนที่ผ่านมานะครับ
อาจารย์ใจเย็นๆนิดหนึ่งอาจารย์พูดช้าๆพูดช้า
วันที่30พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ๆครับ
สหภาพยุโรปได้มีออกมาตรการ sanction เขาเรียกมาตรการที่ 6 The Six Package ในมาตรการที่6เนี่ยที่ทำให้น้ำมันกับทางด้านอะไรมันขึ้น
คว่ำบาตร อืม
ก็เพราะว่ามีการที่จะไม่นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียประมาณ
ใช่
90% อาจารย์
อืม
ยุโรปเนี่ยพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยประมาณ
เยอะมาก
27% เพราะฉะนั้นไม่เอาเข้า
อืม
90% แต่ว่ายังไม่มีผลบังคับแต่ตัวนี้มันก็มีผลในแง่จิตวิทยาการนี้มาด้วยอันนี้การหนึ่งกับข้อ
อืม ครับ
sanction อันที่ 6 นี้รวมว่าจะไม่ยอมรับไม่ให้มีการประกัน เรือขนส่งน้ำมัน ซึ่งอันนี้ก็ทำให้ใครต่อใครไม่กล้าที่จะส่งน้ำมันเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ทำให้น้ำมันมันถึงกระฉูดขึ้น
ทีนี้
มาอยู่ในระดับ
ทีนี้
120 กว่าเหรียญ
อาจารย์ครับอาจารย์กำลังพูดถึงการคว่ำบาตรรัสเซียไม่เอาทั้งน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับเชิญครับ ก๊าซธรรมชาติยังไม่ได้ตกลงระงับตอนนี้ระงับ2เรื่อง
อืม
คือทางด้านของถ่านหินและน้ำมันครับ
ครับ ทีนี้การคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยของสหภาพยุโรปเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงกับการน้ำมันทั่วทั้งโลกครับอาจารย์ครับ
โอเค ข้อแรกนะครับมันมี2เรื่องเรื่องหนึ่งรัสเซียเองยุติการส่งด้วยบางประเทศแต่ว่าทางด้านพอเป็นแบบนี้ทางด้านของพวกนี้
อืม อืม
ก็คืออะไรครับราคาน้ำมันพอมีการรับก็จะมีปัญหาพวกพลังงานในยุโรปก็ต้องแพงขึ้นเดียอาจารย์
ถูก
เพราะมันหาไม่ได้
ถูก
ก็ต้องหาไอ้ตัวชดเชยใช่ไหมครับ
ฮะ
พอทดแทนปั๊บมันก็ทำให้ความต้องการน้ำมันที่มันเหลือจำกัดน้อยลงเนี่ยมันก็ราคาสูงขึ้น
เออ
และมันไม่ใช่กระทบน้ำมันอย่างเดียวไปที่แก๊สด้วย
ครับ
นะครับและตอนนี้อีกการหนึ่งก็คือรัสเซียกำลังเล่นงานเรื่องแก๊สครับนะครับเพราะว่ารู้ว่าทางด้านยุโรปเนี่ยพึ่งพาแก๊สถึง 40% เพราะฉะนั้นพอเล่นงานแก๊สมันก็กระทบกับทางด้านน้ำมันด้วยแก๊สด้วยอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่มันเกิดขึ้นรอบสองอันนี้ก็คือ
ถูกต้อง อืม อืม ครับ ครับ
ปัญหาเป็นปัญหาของต้นทุน
ครับ
นะครับกับอีกอันหนึ่งที่เงินเฟ้อสูงขึ้นเป็นเรื่องอาหารอาจารย์
ครับ อา
ก็มาจากรัสเซียกับยูเครนอาจารย์ครับรัสเซียกับยูเครนผลิตนะส่งออกข้าวบาเล่กับข้าวสาลีเยอะมาก
โอ้โฮ อืม อืม
ข้าวสาลีอย่างเดียว
อืม
ของเราโชคดีเรากินข้าวเจ้านะครับของเขากินอะไรครับ
ข้าวบาร์เลย์
พวกขนมปังนะครับข้าวสาลี
อา อา
ส่งออกเท่าไหร่ครับ 30% ของโลก
โอ้โฮ
ติดค้างอยู่ในยูเครนเนี่ย20 ล้านตันอาจารย์ลองวาดภาพดู2ทางด้านของดอกทานตะวัน กับทางด้านข้าวโพดปรากฏว่าทางด้าน2ประเทศนี้เท่ากับ1 ใน 5ของโลกอาจารย์
โอ้
กับอันที่3เบลารุสกับรัสเซียส่งออกในเรื่องของโปตัสมาทำด้านอาหารเรื่องของปุ๋ยอาจารย์ลองวาดภาพดูสิครับพอมีการรบกันอาหารถึงแพงลิบเลยแค่อาจารย์นึกออกไหมครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อมันถึงพุ่งเร็วเอาของไทยเป็นหลักแล้วกัน
เออ
เงินเฟ้อเดือนที่แล้ว 7.1 เนี่ยนะครับสูงสุดใน 13 ปีเป็นองค์ประกอบของพลังงานเนี่ยประมาณ3 ถึง 4 เป็นเรื่องอาหารประมาณ1 ใน 2ที่เหลืออื่นอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่อาจารย์อธิบายให้ชัดว่ามันมาจากสาเหตุของโควิดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเงินเฟ้อเพราะว่าจีนมีเรื่องของโควิดมีการล็อกดาวน์ปั๊บเนี่ยนะก็เกิดอะไรขึ้นครับก็จะมีปัญหาเรื่อง Supply chain เรื่องของความต้องการ
อืม
เรื่องของอะไรครับสินค้ามันก็แพงขึ้นเพราะมันมีของจำกัด
ใช่ใช่
อาจารย์ครับ นี่คือตัวอย่างง่ายๆของสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ทีนี้
นึกภาพออกไหมครับ
ทีนี้อาจารย์ขัดจังหวะอาจารย์คืออาจารย์มีเรื่องเยอะมากที่เราจะต้องคุยกันเนี่ยถามว่า
ครับ ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยทั้งเรื่องวิกฤตพลังงานในเรื่องของน้ำมันเรื่องก๊าซเรื่องวิกฤตของอาหารเนี่ยมันจะทำให้สหภาพยุโรปซึ่งมีประชากร600ประมาณ660กว่าล้านคนเนี่ยทั้งวิกฤตอาหารวิกฤตพลังงานเนี่ยมันจะก่อให้เกิดอะไรขึ้นกับสภาวะเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปครับอาจารย์
เอานี้นะนอกจากสหภาพยุโรปกับทั้งโลกคล้ายๆกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นสหภาพยุโรปกับอเมริกาก็จะเจอลักษณะคล้ายๆกันของเราก็คล้ายๆกันก็คือข้อแรกเลยอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ จะต้องลดต่ำลง
อืม
แต่คำว่าลดต่ำไม่ได้หมายความว่าติดลบนะอาจารย์เพราะว่าเศรษฐกิจยังอยู่ในขาขึ้นเพียงแต่อาจจะลดจากที่อย่างเอาตั้งล่าสุดก็กันเบอร์แบงค์นะครับเมื่อสัก3วันที่แล้วลดจาก
ครับ อา ครับ
3% กว่าเหลือ 2% กว่า
อืม
แต่ว่านี้ก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่งอาจารย์นึกภาพออกใช่ไหมครับ
ครับ
กับประการที่2บางประเทศนะฮะจะเกิด recession คำว่า recession ในที่นี้แปลว่าอัตราการเติบโตติดลบกัน2ไตรมาส
อืม
ซึ่งทั้งปีอาจจะเป็นบวกแต่ที่มันไม่ดีถ้าเกิดมันเกิดเรียกว่าติดลบกันหลายๆเดือนพอหลายๆไตรมาสก็กลายมาเป็นลบซึ่งในกรณีวิเคราะห์ได้อเมริกากำลังเจอปัญหาเรื่อง recession ครับที่มีการวิเคราะห์ปีหน้าส
ถูกต้อง อาๆ
หภาพยุโรปบางประเทศนะครับอย่างอังกฤษซึ่งไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปก็มีโอกาสจะเกิดหรืออย่างในกรณีของอะไรครับในกรณีของ ทางด้านของบางประเทศนะครับก็มีโอกาสจะเกิดได้แต่บางประเทศก็อัตราการเติบโตต่ำอันนี้เห็นชัดแต่ที่ร้ายที่ตรงนี้ที่เป็นปัญหาเงินเฟ้อของประเทศต่างๆเหล่านี้สูงมากนะครับที่ผมได้พูดพอสูงมากปั๊บก็จะมีประเด็นปัญหาอาจารย์ลองวาดภาพดูสิครับ
อืม อา
กำลังซื้อลดน้อยลงแต่ที่ร้ายกว่านั้นดอกเบี้ยจะพุ่งทะยานดอกเบี้ยในอเมริกา
ใช่
ตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงวันนี้ขึ้น3ครั้ง
อา
จากนะขึ้นครั้งแรก 0.25 ครั้งที่2 0.5 ครั้งที่3 0.75 ในเวลาเท่าไหร่ครับ3เดือนเนี่ยขึ้นถึง
ครับ
1.5 และในเดือนนี้เดือนหน้านะครับจะขึ้นอีกประมาณ
โอ้
0.75 และปีนี้ทั้งปีอาจจะขึ้นไปถึง 2.5 หรือปีหน้าไปถึง 3% กว่าสหภาพยุโรปจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วบอกว่าเดือนมิถุนาจะขึ้น 0.25 เดือนกันยาจะขึ้นอีก 0.25 เพื่อให้ติดลบ 0.5 หายไปแต่อาจารย์อย่าไปเชื่อเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เขาเรียกว่าอะไรครับ มันรวดเร็วมากดีไม่ดีอาจจะขึ้น
อืม
0.5 ไปเลยก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือปีนี้อาจจะขึ้นไป
โอ้
2.5 กับ 3 ถามว่าทำไมถึงต้อง 2.5 อธิบายในเชิงเศรษฐศาสตร์คือ
ใช่
ผู้ว่าการธนาคารทั้งสองแห่งกับทั่วโลกอ่ะจะต้องทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยเขาเรียกเป็นกลางครับ คำว่าดอกเบี้ยเป็นกลางหมายความว่า
หมายถึงอะไรครับ
จะต้องสูงเพียงพอที่จะทำให้เงินเฟ้อไม่ขยับสูงต่อแต่ต้องไม่สูงจนทั้งเศรษฐกิจมัน
แล้วถ้าดอกเบี้ยมันสูงเนี่ย
ติด ต่อ
มันจะทำให้เกิดความสมดุลยังไงกับเงินเฟ้ออาจารย์
ครับ ครับเพราะดอกเบี้ยมันสูงอาจารย์นึกภาพออกไหมครับดอกเงินเฟ้อเนี่ยเกิดจากเหตุผลสองประการ
อ่า
ประการหนึ่งเกิดจากเรื่องของอุปสงค์นะครับกับอีกประการหนึ่งเกิดจากต้นทุนตรงนี้จะปรับเรื่องต้นทุนลำบากแต่อย่างน้อยที่สุดลดในเรื่องอุปสงค์ลงไปบ้างเพราะอะไรเพราะดอกเบี้ยสูงคนที่จะไปใช้จ่ายก็น้อยลงใช่ไหมอาจารย์
อ่า ใช่ อืม อืม
พอใช้จ่ายน้อยลงก็เป็นตัวช่วยแต่ยังไม่โดยตรงโดยตรงจริงทำยังไงที่จะให้ต้นทุนต่ำซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการลบเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อมันถึงบอกว่าเฮ้ยคุณปราบยังไงเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นจึงมีการทำนายว่าเงินเฟ้อขณะนี้สูงยังต้องสูงอีกหลายเดือนครับกว่าจะมีการลดลงได้ไปปีหน้าอาจารย์นึกภาพออกไหมครับด้วยเหตุผลที่ผมเล่าเพราะมันมาจากสิ่งที่ต้นทุนเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยการันตีสูงขึ้นมาแย่แน่นอนเพราะว่าจากกว่าจะ 2% กว่าเนี่ย
อืม ฮะ ฮะฮะ ใช่ ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่บอกกำลังดีเนี่ยอาจารย์ขัดจังหวะเลยว่า มันสมควรที่จะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์
ครับ ที่เขาใช้นะเขาก็ว่าเป็นกลางอาจารย์ คำว่าเป็นกลางก็คือมันดอกเบี้ยสูงเพียงพอที่จะช่วยทำให้เงินเฟ้อไม่ขึ้นต่อแต่ไม่สูงจนกระทั่งอัตราการเติบโตเริ่มที่จะเรียกว่าลดน้อยลง
อ่า
อันนี้คือทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติเหมือนอาจารย์กับผมบอกว่าอาจารย์ต้องเดินอย่างมีดุลยภาพนะอาจารย์
อ่า
ใช่สมชายเดินไปเดินมาอาจารย์ขาเอียงมาทางซ้ายล้มเลยเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ประเทศต่างๆหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆเขาบอกว่ารับรองเลยไม่มีดุลยภาพเพราะว่าเล่นหนักอย่างนี้ไอ้การที่จะทำให้เศรษฐกิจมันยังทรงตัวอยู่ไม่เชื่อทุกคนมีการสงสัยเกิด
ถูก อ่า
recession เว้ยคือพูดง่าย
ทีนี้อาจารย์พูดว่าในเชิงทฤษฎีเนี่ยมันโอเคมัน
ครับ
work แต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยมันเดี้ยงแล้วเนี่ยมัน
ครับ
จะมีมาตรการยังไงครับในเชิงปฏิบัติที่มัน ให้โลกที่มันเอาตัวรอดกันไปได้เนี่ยทั้งเรื่องของสภาพการทั้งเงินเฟ้อทั้งดอกเบี้ยแล้วก็เรียกว่าคนไม่อดอยากกับปัญหาปากท้องเนี่ยในเชิงปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงอาจารย์มาตรการยังไง
โอเค โอเค อาจารย์ครับนี่ในทางปฏิบัติก็คืออาจารย์คำว่าเดี้ยงคืออะไรครับอาจารย์นึกภาพบอกว่าเดี้ยงยังดีกว่าตายนะครับเพราะฉะนั้นกันนี้นึกภาพออกครับเพราะฉะนั้นที่ทำอยู่เนี่ยทำให้อย่างน้อยที่สุดถ้ามันไม่มีดุลยภาพมันเดี้ยงไปได้แต่ยังไม่ถึงกับตายแต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าแล้วโลกจะถูกกระทบอย่างไรนี่จะบอกได้
เออ อืม
โลกเราที่กำลังเจอปัญหาตรงนี้นะครับอาจารย์จะแบ่งเป็น3กลุ่ม อันนี้ง่ายๆเลยกลุ่มที่1นะฮะมีความเข้มแข็ง
อ่า
นะฮะกลุ่มเหล่านี้จะมีปัญหาเรื่องเสถียร
คำว่าเข้มแข็งเนี่ยอาจารย์ขยายความเข้มแข็งยังไงฮะอาจารย์
เช่นเสถียรภาพทางการเงินการคลังยังดีการคลังยังดีอยู่
อ่า
อาจารย์นึกภาพออกไหมครับ
ครับ
2มีอัตราการเติบโตยังเป็นบวกอยู่
อ่า
นะครับว่าครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับแล้วก็ ในกรณีนี้ถ้ายีได้ก็คือเรื่องของอะไรครับรัฐเข้ามาช่วยโอบอุ้มได้เยอะมากพอสมควรความแตกต่างรวยกับจนนะครับอาจจะเรียกว่ามีเยอะอาจจะมีแต่ว่ามากมายเท่าไหร่กลุ่มเหล่านี้ก็พูดง่าย
อืม
ผลกระทบก็คือหนึ่งครับอัตราการเติบโตที่บอกว่าเป็นบวกมากต้องบวกน้อยลงหรือบางทีเจอเรื่องของ recession
อืม
นะครับอันนี้ก็คือกลุ่มในประเทศสหภาพยุโรป
อืม
ในกรณีของอะไรครับในกรณีของอเมริกา
อา
นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้กับอีกกลุ่มหนึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้กันแล้วกันเป็นกลุ่มซึ่งไม่ได้เข้มแข็งเท่าอันแรกแต่ก็อยู่ในลักษณะที่มีเสถียรภาพ
ฮะ อา
แล้วก็พอที่จะเศรษฐกิจยังใช้ได้อยู่ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มที่สองนี้ครับ
ครับ ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มที่สองคือกลุ่มไหนครับอาจารย์
นะครับ ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มสอง
คือ
นะอาจจะไม่ได้เข้มแข็งเท่ากับในสหภาพยุโรปไม่เข้มแข็งเท่าอเมริกาแต่ขณะเดียวกันเราก็อยู่ในลักษณะที่มีความเข้มแข็งเช่น
อา อา
เสถียรภาพเรายังดีอยู่ เราจะดูนะ
เสถียรภาพอะไรนะฮะ
นี่ เสถียรภาพทางการคลังเราเดินดีอยู่
อา
นึกภาพเหมือนครับ
ครับ
พูดง่ายทำไมถึงดีอยู่ครับเรามีการขาดดุลงบประมาณตอนนี้อนุญาตให้ขาดดุลทางด้านของหนี้สาธารณะจาก60เป็น70ซึ่งในประเทศอย่างยุโรปกับอเมริกาเนี่ยไป100แล้วนะอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยอาจจะขึ้นมาที่60ก็ยังโอเคอยู่
อืม
สองเรามีนะครับอาจจะมีบางครั้งบางช่วงขาดดุลบัญชีเดินสะพัดแต่ปีนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบวกเพราะว่าการ นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคแต่ที่สำคัญก็คือว่าเงินสำรองเรายังมีมากกว่าหนี้ระยะสั้นประมาณ4เท่าอาจารย์
ใช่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 
นึกภาพออกไหมครับและอาจารย์ดูงบประมาณเราสิครับก็มีการดำเนินมาตรการแบบขาดดุลไม่มากนัก
อืม
อาจารย์นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เราอยู่กลุ่มที่ยังเรียกว่าพอที่จะเรียกว่าเศรษฐกิจยังขยายตัวอยู่แต่จะเจอปัญหาเรื่องของอะไรครับขยายตัวช้าลงเงินเฟ้อเราก็สูงแต่สูงอยู่ที่
อืมอืม
7.1 ทั้งปีนี้อาจจะ 6% กว่า
ของเราสูงประมาณ 6.2%ใช่ไหมครับอาจารย์
7.1 ครับปีนี้ก็คาดกันแบบนั้นนะฮะแต่ว่าจะถูกหรือผิดปีหน้าก็ลดลง
เออ ครับ
เราอยู่หนูและกลุ่มนี้เราโชคดีอาหารเราไม่มีปัญหา
ไม่มี
เราเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำโอเคกลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่3จะอยู่ในกลุ่มซึ่งมาทางแย่หน่อยอัตราการเติบโตมีการติดลบนะครับพวกนี้เสถียรภาพทางการคลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่กลุ่มนี้ก็ยังโอเคประคองได้และกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่มีเพื่อนพูดง่ายเพื่อนในที่นี้อาจจะหมายถึงได้รับความช่วยเหลือจากอเมริกาจากยุโรปหรืออยู่ในฝั่งจีนก็ได้รับความช่วยเหลือจากจีนหรืออาจจะได้ความช่วยเหลือทางด้านของรัสเซียเรื่องของอะไรครับพลังงานต่างๆเหล่านี้
อา อืม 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 ใช่
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่3กลุ่มพวกนี้จะอยู่ในแถวแอฟริกาในละตินอเมริกาแต่กลุ่มที่แย่ที่สุดนะฮะจะอยู่ในแอฟริกากับละตินนะพวกนี้อยู่ในลักษณะย่ำแย่เงินเฟ้อเป็นร้อยยกตัวอย่างนะเวเนซุเอลาเป็นร้อย
อืม
เลบานอนเป็นร้อยศรีลังกาอาจารย์ก็ดูที่ตรงนี้มีปัญหาพวกนี้เศรษฐกิจนะฮะติดลบนะครับติดลบ
อืม ครับ
มากแล้วก็เงินเฟ้อสูงมาก
อืม
แล้วก็อะไรครับเงินสำรองไม่ต้องพูดถึง
ครับ
มีหนี้เต็มเลยและพอหนี้เยอะครับเกิดปัญหาอะไรครับไม่สามารถที่จะก่อหนี้เพิ่มได้เพราะไม่มีใครอยากจะคบด้วย
อืม อืม ถูก
เพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้ก็มีอยู่เยอะพอสมควรแต่อยู่ที่ในละตินอเมริกากับในแอฟริกาและพวกนี้จะเจอปัญหาเรื่องอะไรครับอดอาหาร เพราะว่าพวกนี้ต้องพึ่งพาอาหารและอาหารนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดจากเรื่องของสงครามครับถึงจะมีการวิกฤตอาหารที่กำลังจะเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นแบ่งเป็น4กลุ่มลักษณะนี้ครับอาจารย์
ใช่ ใช่ ทีนี้ต้องถามอาจารย์อีกสองคำถามหลักๆเนี่ยนะครับใช้เวลาอาจารย์หน่อย รัสเซียอินเดียกับจีนวันนี้เขาจับมือกันแล้วเนี่ยถามว่าสภาวะทางเศรษฐกิจเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยของรัสเซียกับอินเดียกับจีนเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยเป็นขั้วอำนาจใหม่ที่มีความเสถียรภาพเนี่ยมากน้อยขนาดไหนยังไงครับอาจารย์ครับ
ผมขอเรียนครับอินเดียนั้นเล่นอยู่สองขั้วครับอาจารย์ อินเดียนั้นจับมือกับทางด้านของรัสเซีย
อืม
เพราะว่าเขานะครับจับมือรัสเซียเพราะการถ่วงดุลจีน
อืม
ในภาพออกครับเพราะฉะนั้นอินเดียนี่เขาเล่นเรียกว่าซับซ้อนหมากรุกของเขาเนี่ยจับมือเขาก็เป็นพันมิตรกับรัสเซียและเป็นพันมิตรกับรัสเซียในส่วนนี้ก็ดี
เออ
ได้ราคาน้ำมันถูกถูกเลยอาจารย์
เออถูกต้องถูกต้อง
นึกออกครับเพราะฉะนั้นแต่อีกอย่างหนึ่งอินเดียร่วมมือกับอเมริกา
อา อา
นะอยู่ในกลุ่มอินโดแปซิฟิกเพื่อถ่วงดุลจีนในด้านความมั่นคง
อา คือเขาฉลาดว่างั้นเถอะ
อาจารย์นึกภาพออกไหมครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นอินเดียเนี่ยมันเล่นสองขั้ว
อา
เพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่กับรัสเซียแต่จีนกับรัสเซียเนี่ยถูกบังคับให้มีการจับมือกันมากขึ้น
อืม ถูกต้อง
แต่ในขณะเดียวกันก็แบ่งเป็นสองขั้ว
อืม
นะครับเขาเรียกว่า decoupling อาจารย์ decoupling ก็คือขั้วรัสเซียกับจีนแต่ทางด้านจีนกับทางด้านอเมริกาจะต่างกันรัสเซียกับอเมริกากับยุโรปจะ decoupling มากหน่อยพูดง่ายการค้าการลงทุนของ
อา
EU กับทางด้านรัสเซียยังต้องใช้เวลาอีกนานมากเลยไม่รู้ว่านานสักเท่าไหร่เรื่องของแก๊สเรื่องของอะไรครับการพึ่งพาพลังงานแต่ด้านการค้าทางด้านจีนกับทางด้านของอเมริกากับทางนั้นยังคงลดลงไปจริงนะครับแต่ก็ยังเรียกว่ายังต้องมีอยู่เพราะว่าสหภาพยุโรปก็มีความสัมพันธ์จีนเองก็ต้องพึ่งพาทางด้านนี้แต่ก็จะมีการลดน้อยลงแต่รัสเซียต่อไปนี้พึ่งพาจีนมากขึ้นนะครับอันนี้เห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นโลกออกมาเป็นสองกลุ่มครับ
อืม ครับ
พอออกมาเป็นสองกลุ่มขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็จะเกิดสถานการณ์อย่างนี้ครับในแง่ที่กระทบอย่างเช่นเขาเรียกว่าเกิด
อืม
supply chain
อืม
อาจารย์นึกออกไหมตอนช่วงที่ไม่มีปัญหาเนี่ย supply chain จะยึดหลักเขาเรียกว่าอะไรต้นทุนถูก
ถูก
แล้วก็อะไรครับทำกันหลายประเทศ
ใช่
สินค้าตัวนึงอาจจะทำทั้งหมด8ประเทศแต่ถึงให้ได้ต้นทุนถูก
อืมอืม ครับ
แต่พอเจอเรื่องของอะไรครับวิกฤตระหว่างอเมริกากับจีน supply chain เจอปัญหาโควิดมีปัญหาก็เลยทำให้
อืม อืม อืม
supply chain ตัดสั้นลงพอสั้นลงปั๊บก็เกิดปรากฏการณ์อันที่หนึ่งเขาเรียกว่าเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่า reshoring reshoring คือไม่ทำที่ประเทศอื่นแล้ว
ถูก
ทุกอย่างมาทำในประเทศเพราะฉะนั้นสินค้าบางตัวเช่นของอเมริการถยนต์เรามาทำกับอันที่สอง nearshoring nearshoring คืออะไรครับในภาวะแบบนี้เอาประเภทใกล้ๆกับเราแล้วกันเช่นถ้าผมต้องการผลิตสินค้าไม่ต้องไปเมืองจีนเรากดกับเขาแล้วไม่ต้องไปรัสเซียเอาตรงประเทศที่เป็นพันมิตรกับเราคืออะไรครับเม็กซิโกซึ่งมีข้อตกลงเขตการค้าเสรี USMCA นะครับหรือในกรณีของ EU อาจจะใช้ประเทศใกล้เคียงมาที่ตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งเราอาจจะได้ประโยชน์จีนอาจจะใช้อาเซียนของเราไปที่จีนกับอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตำราใหม่เลยเขาเรียกว่า
อืม อืม
friendshoring friendshoring ก็คือจะมาผลิตในประเทศที่เป็นมิตรเพราะฉะนั้นอเมริกาเป็นคนตั้งศัพท์ตัวนี้ต่อไปนี้ก็คือว่าคุณจะผลิตสินค้านะครับเอาเฉพาะประเทศที่มีหลักการคิดอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นอเมริกาถึงจัดตั้งอินโดแปซิฟิกมี 13 ประเทศ
อ่า อ่า ถูก ถูกต้อง
นะให้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ไปบอกทางอเมริกาเฮ้ยเรื่องของผลิตรถยนต์นะชิ้นส่วนบางตัวคุณมาผลิตในประเทศไทยสิว่า
ในประเทศไทยอืม
ทางด้านอเมริกาก็ได้แต่คุณต้องเป็นส่วนของอินโดแปซิฟิกเพราะฉะนั้นในกรณีก็ขึ้นอยู่กับความสามารถว่าเราอยู่ในขั้วไหน
ครับ
ถ้าเราได้อยู่ทั้งสองขั้วในดีแต่บางครั้งมันเกิดทะเลาะกันอย่างเห็นขั้วนี้ไม่พอใจที่เราไปขั้วนั้นถ้าบริหารไม่ดีเราก็เจอปัญหาเพราะฉะนั้นผลกระทบตัวนี้ก็หมายความว่าเกิดการค้าการลงทุนเนี่ยมีการแบ่งในด้านของการลงทุนระหว่างค่ายระหว่างกันนี่ไง
อืม อืม
ด้วยระหว่างทางอเมริกาลดน้อยลง decoupling แต่ว่าจะมีการแบ่งค่ายว่าเราอยู่ในค่ายไหนซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่ผลกระทบจากเรื่องของยูเครนจากเรื่องของอะไรครับโควิดเรื่องของความขัดแย้งกับจีนด้วยอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระทบกับพวกเราเพราะฉะนั้นพูดง่ายในแง่รัฐบาลวางตำแหน่งไม่ดีก็ถูกกระทบบริษัทบางแห่งวางตำแหน่งไม่ดีวันดีคืนดีถูกถอนยวงไปทั้งหมดเลยเช่นคุณยกตัวอย่างนะครับ
ครับครับ
ไอ้แมคโดนัลด์กับสตาร์บัคถอนยวงออกมาจากรัสเซียทั้งหมดเลยอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้องเอาละครับอาจารย์ผมคงจะต้องมีภาค2ต่อกับอาจารย์ในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับขอขอบคุณท่านอาจารย์สมชายภคภาสน์วิวัฒน์ในครั้งนี้ครับคงจะต่อกับอาจารย์ภาค2ในสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณครับอาจารย์สมชายครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ